สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่รำลูกกานะครับผมคลอง6นะครับผมเมื่อนี้ผมสิพาไปเล่นน้ำเก่งกาจและคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์นะครับผมเก่งกาจหรือว่าช่อง YouTube แซ่บมหาศาลนะครับผมในตอนนี้ใกล้ฮอดแล้วนะครับผมใกล้ฮอดหมู่บ้านแล้วนะครับผมไปเมืองเล่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่นะครับผมแล้วก็เบอร์นี้เห็นว่าสิพากันไปกินปลานะครับอยู่คลอง12นะครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปเมืองนะครับไปทักทายเก่งกาจและคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์นะครับผมเฮาบ่ได้เจอกันมาโดนแล้วครับตั้งแต่หลังผมติดโควิดนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ข้างทางนะครับกำลังสิเข้าหมู่บ้านเล่านะครับผมไปเดี๋ยวเฮาไปหาเล่าอยู่บ้านเราเลยครับผมหมู่บ้านสุภาลัยนะครับผมนาสิแมนนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
ประตูเปิดเลยเปิดประตูเข้าไปเลยมีคนอยู่บ่เนาะเอ้าโอ้อยู่ที่ต้นนี่
บ้านผู้ใด
สวัสดีครับ
ใครก่อน
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นุร้อยเอ็ด channel ได้นี่
FC หนูละเอียดครับผม
เป็นไงครับสำบายดีบ่
สบายดี
บ่ได้เจอกันโดนแล้วตั้งแต่ปูตั้งแต่หลัง
โดนครับพี่น้องครับบ่ได้ลงคลิปกับหนูละเอียดโดนเติบแล้วเป็นหลายคลิปแล้วครับ
บ่ได้มาหาโดนตั้งแต่หลังพุ่นผมติดโควิดบักโดน
เสียงก็แหบๆแห้งๆใส่งานใส่การ
อันหนักนี่หนักนี่ <laughs> มันขึ้นหนักกันมันขึ้น
เอามาเข้ามาแน่นะก่อน
โอ้ครับครับครับ
โอ้
โอ้ อยู่คนเดียวบ่
อยู่ผู้เดียวครับอยู่ผู้เดียว
งานหลายบ่ครับ
เดี๋ยว งานก็เรื่อยๆช่วงนี้มันก็เขาก็สิเปิดได้โควิดอิหยังสิก็เขาก็สิสถานการณ์เขาก็สิให้คนจัดงานจัดหยังได้นำวัด
อ๋อ
ก็เริ่มสิมีงานแน่แล้ว
บ่นึกว่าชินแล้ว
ที่แรกก็อยู่จั่งซี้ล่ะเขาว่าต่อไปสิดีสิดีขึ้นบ่บอกสิคิดพะนะว่า โอ้พี่น้องแย่หลายพี่น้องวงการศิลปินตลกนะครับเพิ่งออกงานได้ครับ
นี่แหละ เก่ง นี่แหละครับเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์นะครับนี่อยู่คนเดียวพะนะโอเคโอเคเดี๋ยวทักทายกันไหมพาไปเสยเนาะ
บ่อยู่ต้นพี่นาย
นายเดี๋ยวเขามาเดียนวะครับโอ้คนละนาย
นาย
มาอยู่
พี่นาย มาทันตื่นอยู่พี่น้อง
ซ้ำอยู่มั้งอันนี้เห็นไม่เห็นมือนั่นนะ
นี่แหละครับออฟฟิศนูเลย channel ครับออฟฟิศแสบมหาศาล
ออฟฟิศใต้ดินใต้ดิน
มื้อนี้สิไปกินปลาอยู่บ้านสวนแตนลำลูกกาของ12นะครับกับพวกพีๆที่น้องๆนี่แหละครับพวกไอ้ปอยฝ่ายมาไล่พ่อนยายสอนทักษิณและก็พวกคุณได้แตนเพิ่นนะครับผมพี่สาวผมนะครับผม
บรรยากาศดีมากนั้น
บรรยากาศดียังไปเบิ้ง
จังไป
เคยเห็นหรือมั้ง
เคยเห็นแล้วจังไปเมืองใน
ตะบาเขาก็บ่ได้ไปสวนมาดิ
จะไปเมืองในช่องแซ่บมหาศาลนะครับ ไปพี่น้องตามตัวเก่งกาจไปเราจะพาไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าสิมาซื้อกระเทียมไปคั่นต้มอยู่สาเลยว่ะนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
กินข้าวกันบ่ เอาอะไร
ถ้าเป็นกระเทียมใหญ่นี่
กระเทียมกลีบใหญ่
นี่ลองเอาขึ้นมาดู ฮะ เดี๋ยวมาดูไว้เฉยยังไม่มาซื้อ เดี๋ยว กินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
โอ้
ปลาหมึกไม่มี โอ้โหว่าจะกินปลาหมึก เอาอย่างนี้เอานี่เลยเอากะเพราไก่ไข่ดาวเฮ้ยไข่ดาวไม่เอาดีกว่านู่นเลยเอาอะไร
เอาหมูสับก็ได้ครับ
กะเพราหมูสับหนึ่งราดข้าวกะเพราไก่หนึ่งราดข้าวครับ ครับผม
มาแล้วครับของผมกะเพราหมูสับ เก่งกาเด้อยังอ่ะกินยังอ่ะ
กะเพราไก่ครับกะเพราไก่
กินให้เขาอ่ะกินให้เด้อเขาอ่ะ
มาด้วยพี่น้องครับผมกินข้าวกินน้ำน้องกันครับ
อ๋อ
เอา
กินข้าว
กินน้ำน้องกัน
ขอแรกกินข้าวกัน กินข้าว เกลี้ยง เรียบร้อย เร็วแซ่บมหาศาลโอ้ก็มากินหลายๆนะ
กินของมาแล้ว
อ๋อ
กินห้องของมาแน่แหละครับ
อ๋อ แล้วเก็บไปทากินปลา
เดี๋ยวมีโอกาสคิดนะผมจะกินก๋วยเตี๋ยวด่วนกับนูโรเอ็ด
เฮ้ยมาเลยมาเลย
เอาผู้ใดที่ชนะ
มาเลย
เจอนูโรเอ็ด
ผม
บอกเลยว่าหักแตกแน่นอน
ผมประจำก็50
ไม่จักโล
2 โล
เอออ่ะเบิ้งมา
โล
ผู้ใดที่เป็นมูเป็นจ้าแต่
เออ
ปลาเข้าไปหาแม่ค้าไหม
ไปซื้อผักบ่
ผมจะไปซื้อเอางี้พี่น้องเดี๋ยวผมจะไปซื้อกระเทียมเด้อ ผมจะเบิ้งปฏิกิริยาของแม่ค้าว่าเป็นยังไง
เออ ไป
ไปซื้อกระเทียม แต่ว่าผมจะเอาอย่างไง
เค
ไม่ใช่ อันนี้กำเท่าไหร่ อันนี้ก็3 กรัม 10เหรอ ต้องมาดูที่ว่าผักสวยงามขนาดไหนเห็นว่าเขียวๆเลยครับ สวยๆงามๆเลยอันนี้คืออย่างนี้เป็น3 กำ 10ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไอ้นั่นอ่ะ ไม่พัดลมอะอะไรแค่ อะไรนะ
<laughs> อะไรวะ
เดี๋ยวอันนี้กำเท่าไหร่
5 บาทค่ะ
5 บาทใช่ไหม เอาอันนี้ดีกว่า
เอาไหน
เอา คืออันนี้3 กำ 10นะ เอากำเท่าไหร่นะ5 บาท3 กำ 10ใช่ไหม รวมกันจากอย่างนี้ได้ไหมรวมอย่างนี้ได้ไหม อ๋อ เอากระเทียมถุงใหญ่ให้หน่อย เอากระเทียมถุงใหญ่ให้หน่อย เอาคิดตังค์เลย ไม่อันนี้ไม่เอา
<laughs>
45 บาทค่ะ
อ่ะ ในเรื่องนี้ไม่เอา
ไม่เอา
มันซื้อกระเทียม
ซื้อกระเทียมไปทำ
แล้วเลือกทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะรู้ราคาของผักไงเดี๋ยวนี้ผักมัน
อ๋อ
เอาแค่4 บาท
เขาขึ้นราคาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าไงเราก็ต้องดูผักเขาสวยงามเราก็อยากจะดูอยากจะเชยชมไง
อ๋อ อ๋อ ผมก็นึกว่าจะเอานี่ไปก้อยปลาก้อยอะไร
ไม่ใช่จะเอานี้ไปทำปลาส้ม
เอาไป
ไปแล้วนะจ๊ะ ฮะ
<laughs>
ใจดีด้วย
เออ เอาละครับผมมาฮอดหมองหาปลาตอนนี้ก็หาได้ไปหลายเติบแล้วนะครับผมก็ได้ปลาอยู่ไอ้เจ้าอ่ะตึกแหได้ปลานวลจันทร์ครับผมนี่ ปลานวลจันทร์ตัวใหญ่ๆเลย นะครับนี่ มื้อนี้มานำไอ้เก่งกาจนะครับแล้วก็พี่ปอยฝ้ายมาเลยพรนะครับผมเดี๋ยวพาไปเมือง เป็นไดเนาะเก่งกาจเนาะคือบ่
ตีเนี่ยพ่อดูพ่อ
ไอ้ปอยฝ้ายเราถ่ายคลิปอยู่
เอ้ยส่วนนี้หาจอบพ่อกินครับผู้หนึ่งวานผู้หนึ่งมาเอาคืนเลย
<laughs>
ไม้บ่ได้เนาะ มา
นั่นครับไปแบกกันนะครับปลา ไปแบกกันนะเต็มเลยครับ ฮะ อีหลีครับหนึ่งไปแบกกันรถ ไปคั่วไปถ่าเลยครับ ครับ
คนเอาคะแนนมายำโอ้มาหาซื้อปลาบ่ครับ มาหาซื้อปลาบ่ครับ
มาหาซื้อปลายังว่าลองกางเก่ง
โอ้ ยังล่ะ ได้เยอะเพื่อน
พี่สวัสดีครับ
มานบ่มานบ่
หมานครับหมาน <laughs> เอ้ ไปไปปิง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 ไปบอกว่าบ่มี
โอ้ตัวน้อย
ให้บอกว่าบ่มี
โอ้ยของพี่ปันของตัวไงใต้หัวเลย
โอ้
ไปว่าบ่ได้
อันนี้ฝีมือไผนี่
ไอ้รู้
แม่นวะนี่
เออขนาดจอมแหพ่อยกตีนขึ้นกับพ่อกันได้เนี่ยปลาตัวนี้มันแล่นเข้ามาทีหลังเด้โอ้ยปลายว่านบ่มันอยากมาเขา
แม่นบ่ครับ
มองคุณแห้งครับปลาบูอ่ะ
อันนี้พอวานลงปึ๊บปลาแรงเขาเลย
ปลาอยู่ข้างนอกมากัดเอา
ปลา
ปลาบูกัด ได้ตัวนึงอ่ะปลาบูกัดข้างนอกแห
เปื้อนหมดแล้ว
สุดยอดเลยครับ
ที่เราไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ สองตัวแล้ว
เป็นตะเดชสมบ่ถึงที่เดยวนี่
ครับปลาเข็งไง
งอยอยู่นั่นแหละ
ปลาเข็งไงได้สองตัวแล้วครับนี่ตัวที่สอง
ลงกลางละไปอันนี้
โยนลงน้ำ
พูดละ
โยนลงน้ำล่างนี่ผมบู
ปลาบอนอยู่นะ
ไปที่ไหนเลย ไปเฮ็ดไหมนั่นน่ะ
นะครับโลบ่แพงนะครับโลละ200ครับ
ปลาบูไปต้มไหม
นี่แม่ค้ามาซื้อปลาเลย
ครับโล200ครับไปเมืองไปเลือกมึงได้ครับ มีปลาหลายชนิดครับผมครับ ไปเลือกเลยครับมาเลือกเลยครับ มาได้ครับมาเลือกเอาเลือกเอาอยากได้มีหลายครับมีหลายเพีย มาเลือกเลือกเลือก
ตลาดภาคแปดบอกเพี้ยน
ได้อยู่ครับได้ปลานิล มาเลือกเอาครับอยากได้ตัวไหนครับเลือกเอาเลยครับผม
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ไปไหนหมดไปเนี่ย
ได้ปลา
ปลาบูได้หลายเลย
แม่ค้าเลือกเลยค่ะอยากได้ตัวไหน
โอ้มาแต่กงแต่ไก่บ่ครับนี่
เอาไปปล่อยแล้วจ้า
อ๋อบ่ครับ
โอ้ปลาเค็งปลาเค็งสองตัวตัวหนึ่ง
สองโต ปลาบูสามโต
อยากหัวผู้หนึ่งผู้ลังคนมาปลาบูสั่น
ตัวใหญ่
ปลาดูด
ปลาบู
เมื่อนั้นที่เพิ่นสู่บ้านปูน่ะปลาเค็งตัวใหญ่ๆสิล่ะ
มื้อนี้พ่อไอ้ไส้ครับ
เพิ่นน่ะบ่เอาแล้วเพิ่นไปแล้วนะไปเอาไป
ไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อันนี้ช่องนุร้อยเอ็ด channel ครับผม
น้องนุบ่ครับ
ครับไอ้มาจะใส่นี่
นุร้อยเอ็ด ไปหาหน่อไม้
บ่
บ่ได้ซ้ำพระเจ้าว่าบ่ต้องแกงดอก
บ่ครับผมก็ถ่ากินอยู่ไหม
เตรียมไว้แล้ว
อ๋อโอเคครับ
ต้อง
ตำบักต้องบ่
ก็คือกระท้อนใช่
อย่าบอกว่าอยู่ในต้นไปเก็บกินเองเด้อ
ไอ้อันนี้ลงมาให้แล้ว
อ๋อสอยงาซอยให้ฟังกันนะครับ
ซอยไปทำฟังซอยสาวหน่อยบ่ฮู้จักปล่อยไฟมาได้พรบัดเข้าแหย่ใส่ขอนจังซี่มันต้องทวน
อ๋อ เอาเดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์ให้เด้อ ไปสมัยนี้มีหน้ามีนวลนะครับผม
จับพร้อมกันเลยบ่
มาซื้อปลาป่ะครับเอาเลือกเอาครับ อันนี้ของ เอ้ยแซ่บมหาศาลครับ อันนี้
ตัวเดียวนี่บ่
ครับผมอ้าวอันนี้น้อยนี่ของเงิน อันไอปันครับนี่
ปลาพี่อ้ายตัวน่ะ
ครับผมก็ดีนะครับแม่ค้านี่กระเป๋านักๆนี่
เราเป็น
เนี่ยมาหาซื้อปลาโอ้ย ปลาบ่ได้ซ้ำ
ผู้รับเหมา อันนี้ผู้รับเหมา
พี่ครับไอ้ไปฝ่าย ปลาเค็มหันฝีมือไอ้ไปฝ่ายนะครับผมอันนี้ช่องนุละเอียดนะครับ นี่นั่นแหละ ตึกแห บ่ได้อิหยังแต่ว่าปลามัน
ปลามันแล่นเข้ามากัด มันแหอายมันหวานเด้ พอผู้ก็ยังเลยกัดทั้งข้างก็เอา
ตึกวิธีไหนครับ
พอได้อาศัยขึ้นมา
มันบ่มีบ่อนมันมีหยังเล่นมาครับ
เขาก็ว่านไปซื่อๆนี่แหล้ว
อ๋อเรา
ว่านซ้ำของเก่าคนซ้ำได้นะ เพราะตะวันแหลูกปลาทั้งหลายแลนเขามาสวมแหอายเลย
อันนี้เขาต้องตั้งใจว่าสิได้ปลาเค็งบ่
คนให้เขาเด็กเก็บ
มันก็เลยแล่นเข้ามา
ทุกป่าหรือบ่เป็นตะ
ไปคว้าประเทศบา
แม่นบ่ครับ
เออ คน
มันมีธุระวัดออกมา
แม่นแม่นปล่อยไฟแล้วมีของเนี่ย
ใส่มึงกันนะครับผม
มี
คนละของเขามีองค์แน่ปล่อยไฟ เพิ่นเป็นคนมีองค์
องค์หยัง
องค์ชาติ เล่นไปแล้วบ่
ไอ้น้องมาไหมน้องมาไหมมือหลังกลับเลี้ยว
เอาบ่ได้ปลาก็กลับเลยบ่ครับ
ขนาดที่รู้ตัวเนาะ
เออบ่ได้ปลากลับเลยบ่ครับนี่
โอ้ยวันเนี่ยจะมาซื้อจัก10 โล
โอ้
ตลาดไทยมากเลย
ตายแล้ว
ไปไหม ตลาดไทย
โอ้สีมุมเมืองเขามาไหม
มาเบิด
มาหมดแม่น
ตลาดประตูท่านเดียว
เนี่ยมีสอนรักปลา อาหารเรียบร้อยครับ ก้อยปลา นี่ผักกินกับก้อยปลาใบบักกรอบนะครับผมนี่ก้อยบักลิ้นฟ้าแบบย่างมากนะครับ ตำบักหุ่งกับมี่นะครับผม
เฮ้ย สังเกตว่าบ่มันแต่
นี่งามๆผักงามๆนี่ผลไม้ผลไม้ครับผลไม้ ก็กินของข้าวแล้วกินผลไม้ครับปลาเค็งย่างนะครับผม มื้อนี้ครับขอบคุณพี่แตนนะครับผมขอบคุณพี่แตนหลายๆนะครับผมครับที่เพิ่นมาเฮ็ดก้อยปลาให้กินนะครับขอบคุณ โซเฟอร์นะครับอันไอ้ปันหำตรงนะครับผมช่อง YouTube อะครับให้คลิปลงเทียบอะไรครับ
ฝากให้คนติดตามไม่หลายกัน
อ๋อ รอคนยืนป่ะครับครับผมอันนี้ก็มาทำกันครับพี่เพียวมาด้วยกันนะครับผม นี่เก่งกาจเก่งกาจ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมมาหาปลากันถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ผมได้ปลากินกันแล้วก็มีบักลิ้นไม้ลาบบักลิ้นไม้นะครับผม โอ้ยอยากให้ FC ของหนูเหล channel มากินมาอยู่น้ำกันนะ
มวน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 
คุณเชฟเขาจากประเทศลาวสปลาว
นี่ทำเองกับมือ
เสียดำ
นี่ครับสวัสดีครับผม
พี่ใหม่
ครับครับ นี่ <laughs> นี่ยายสอนยายสอนนี่พี่ปอยฝ้าย
อันนี้พี่ปอยฝ้าย
ขอบคุณพี่ยุทธด้วยนะครับผมให้มาหาปลาวันนี้นะครับผมเจ้าของสถานที่นะครับผมตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่
โรงเรือนโรงเรือน
กินข้าวไงไม้ด่าง
ไม้ด่างใช่ไหมครับ
ไม้ด่างไม้มงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลงเพจด้วยใช่ไหมครับผม
มีเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยค่ะ
ชื่อว่า
เพจก็เป็นบ้านสวนแตนไม้ด่าง
สวนแตนไม้ด่างใช่ไหมครับ YouTube มีไหมครับ
มีบ้านสวนแตน channel
บ้านสวนแตน channel นะครับอย่าลืมด้วยครับพี่น้องเด้อนี่ครับอ่ะ
ผมฝากด้วยครับ ผมฝากด้วย
ฝาก
เป็นหนี้เยอะก็ช่วย
<laughs> ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่ฝากอันนั้นเขาเรียกว่าปม
เอาละครับพี่น้องครับมือนี้กับม้วนลายนะครับมาหาพี่เก่งกาจนะครับเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์นะครับผมอ่ะเท่ากับพอสำนีแล้วก่อนเนาะมันทำดึกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับนูเลย channel ครับครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ยังจะถ่ายอีกใช่ไหมครับ โอเคครับ
อะไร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 